เพราะว่าถ้าจะเพิ่มปริมาณเงินได้นี่มันต้องให้บุคคลที่3นะคะซึ่งเช่นถ้าเกิดเอาแบงก์ชาติมาแบงก์ชาติซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทยแล้วก็แทนที่จะปริ้นเงินให้ไป mint stable coin หรือว่าออก stable coin แทนเนี่ยแบบเนี้ยมันถึงจะเพิ่มปริมาณเงินหรือว่าเพิ่มสภาพคล่องได้แต่ที่ฉันคิดว่าแบงก์ชาติไม่ทำแน่นอนค่ะตอนนี้ CBDC นี่ก็ว่าจะเลิกทำแล้วนะคะ ถ้ารัฐบาลต้องทำเนี่ยเราจะต้องกอง trust ตั้งกอง trust ขึ้นมากองหนึ่งนะคะ คือหลายคนก็พยายามตั้งคำถามว่าเอ๊ะเขาจะทำทำไม stable coin นะคะ มันดูไม่น่าจะใช่นะไม่น่าจะ make sense ทำไมรัฐบาลถึงมีความคิดแบบนี้เขาจะหาเศษหาเลยกับโครงการนี้หรือเปล่า เขาจะทุจริตอะไรหรือเปล่าที่ฉันตอบได้เลยค่ะว่าคนที่คิดโครงการนี้ไม่ได้คิดที่จะโกงค่ะแค่กาว มันต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนค่ะว่ามันจะทำไปทำไม ท่านบอกว่าจะเพิ่มสภาพคล่องเพิ่มปริมาณเงินในระบบมันเพิ่มก็เพิ่มได้อะ แต่ว่ามันจะเพิ่มได้จริงๆก็เดี๋ยวเมื่อ stable coin เนี่ยมันใช้แทนเงินได้จริงๆมีสภาพคล่องเหมือนเงินจริงใช้ชำระเงินจริงกู้ยืมได้จริงๆถ้ามันใช้ได้ไม่เหมือนเงินสด การเติมเงินนี้ก็ไม่ได้เท่ากับการเพิ่มปริมาณเงิน แต่ถามว่าปริมาณเงินในระบบนี่มันเหือดมันแห้งอย่างที่ท่านว่าไหม ก็ไม่ใช่เอาอะไรมาพูด ถ้าเรายังดูปริมาณเงินนะคะจากปริมาณเงินสดกับเงินฝากเนี่ยมันก็ไม่ได้แห้งมันก็ยังโตขึ้นเรื่อยๆแต่มันจะโตน้อยลงกว่าเดิมเล็กน้อยแต่ว่าเศรษฐกิจมันก็โตประมาณนี้ค่ะเฉลี่ยประมาณ 3% Stable Coin นี่จริงๆบริษัทเอกชนแบงก์พาณิชย์เขาเริ่มทำเองกันอยู่แล้วตอนนี้นะคะก็มีการทำ sandbox ของแบงก์ชาติ อยู่ตอนนี้นะคะคนที่อยู่ในวงการเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ยังมาคอมเมนต์อยู่เลยว่าถ้ารัฐทำเองแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้น่าสนใจอะไรเลยนะคะถ้ามันไม่ได้ไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบน exchange platform ต่างๆเนี่ยก็ปล่อยเอกชนเขาทำไปเถอะ รัฐอย่าไปยุ่ง แต่ท่านนายกเนี่ยจะเห็นประเทศเป็นบริษัทนายกเป็น CEO นะคะก็คือเห็นประเทศเป็นบริษัทครอบครัว แล้วก็ ส่งต่อให้ลูกหลานได้เหมือนเป็นมรดกนะคะก็เลยทำให้แยกไม่ออกค่ะว่าตกลงอันไหนเป็นภารกิจของรัฐอันไหนเป็นธุรกิจของเอกชนเหมือนว่าเส้นแบ่งเรื่องนี้มันเบลอลงออกไปเรื่อยๆถ้าท่านนายกรัฐมนตรีหรือพ่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยอยากมี meme coin เป็นของตัวเองนะคะอยากมี stable coin เป็นของตัวเองใช้เงินส่วนตัวเลยค่ะ อย่ามาใช้เงินรัฐนะคะไปทำกิจการแบบนี้ของเอกชนค่ะ แต่ว่าก็อาจจะติดเป็นนิสัยแล้วก็ได้นะคะ20 ปีที่แล้วเนี่ยพ่อของท่านนายกก็เคยคิดว่าจะระดมทุนไปซื้อสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลผ่านการออกสลากออมสินรูปแบบพิเศษเหมือนกัน
เดี๋ยวขอนิดหนึ่งเพราะว่าไอ้คำว่าพ่อของนายกหรือบิดาเนี่ยเราตัดในญัตติไปแล้ว คือที่ผ่านไปพอแต่ว่าถ้าย้ำมากๆหรือกระตังไปซื้อไอ้ฟุตบอลผมขอความกรุณาครับก็เขาก็ไม่ประท้วงก็ดีแล้ว
ขอบพระคุณค่ะท่านประธานจะเป็นคำว่าพ่อคำสุดท้ายพอดีเลยค่ะ
ก็ดีแล้ว ครับ ครับ
ก็คือมารอบนี้ค่ะก็จะทำ stable coin แทนเอกชนค่ะเพื่อ mint stable coin